มาคือเลขไทย
ครับครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะครับ ครับมื้อนี้เซียนนาดีเดินทางมานะครับบ้านป้าแต้มนะครับ
เดี๋ยว
มาตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนานะครับบ่าวแหลมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ผลงานรอบที่แล้วของบ่าวแหลม
ครับ
ใช้ผลงานรอบที่แล้ว
นี่ครับ
โอ้นี่ฟันฟันศูนย์
ฟันศูนย์
โอ้เลขเลขวิ่งลูดเข่าตัวนี้บ่าวแหลม
หนึ่งกับศูนย์
เห็นปะ
ครับ
แค่หกเก้า
จับคู่กับเข่าติ
ครับจับคู่เขา
โอ
ครั้บ
เข่าเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
เลขออกศูนย์เก้าคือเก้าศูนย์
ศูนย์เก้า
เอาซ้ำนี่ก็ถือว่าแม่นแล้วพี่น้อง
ครับศูนย์
เอาหวัดดี
เอฟ ซี
เก้า
กันบ่แหลมหวัดดีก่อนหวัดดีครับหวัด
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับบ่าวแหลมครับ
ดีครับหวัดดีครับเออเอาสิมาตามลาวพัฒนาในมือนี่
ครับ
ครับเอางวดงวด เบิ่งกันสถิติก่อนนะพี่น้องเนาะวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมหกเจ็ดลาวพัฒนาออกห้าสามศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่ง
เอา
ครับเลขล่างออกศูนย์เก้าเนาะพี่น้องเนาะ ใช่ละของอันนี้
ครับ
นี่ผลงาน
เออผลงานงวดที่ผ่านมาพี่น้อง
ครับอยู่ในจอ
เข่าเด้อครับเด้อเข่าตกกันตัวร่อง
โอ้เกือบเกือบแตกสามตัวตัวตัวบ่าวแหลม
บ่ครับ อืม
คุณแล้ว
คันมันสามนี่มันแตกเนาะ
อืม อืม
เอาพี่น้อง เอฟ ซี รอติดตามรอบใหม่นะครับของบ่าวแหลมสิฟันมาตัวใด
เขาเก้าศูนย์เข้าตัวกลับ ครับ
เลขวิ่งรูดของเพิ่นกับชุดจับคู่
เออ ยังพอเตรียมก็มีอยู่ว่าบ่เบิ่งกันก็ได้ดอกตรงที่เนาะ เอางวดนี้มาตามต่ออีกพี่น้อง เอาเข้าตัวตรงได้มันเด้อ
ครับ
บ่าวแหลม
พยายาม
อย่าเอาตัวกลับได้มันเอาตัวตรงเลย
เอาตรงๆดิ
ตรงๆ เอา
ได้พี่น้องขออนุญาตปรับมุมกล้องนิดนึงเก้า
เอาแล้วบ่
ครับเอา
มีนาคม
เอาเลยบ่าวแหลม
ครับ ครับวัน
ครับพี่น้องรอชม
ครับผม
อืมเอาเลย
ครับ วันศุกร์ ยี่สิบเก้า
เลขสองเก้า
มันก็คนละมุมอยู่ดิมุมกล้องแม่นบ่ ตัวนี้มันเห็นอันนี้บ่สออันนี้บ่มีเห็น
มีนาคม
มันว่าข้อยเอาเนื้อ
เป็นนางงามเลย
ขาเก่ามาลง
โอ้
การเฮ็ดก็ดี
สองห้าหกเจ็ด
ก็เป็นจบเลย
ยังมาเทขาคือบ่าวแหลมนี่แหม เพิ่น อัดเข้าบ้านเลย
สิรับแล้ว
ยัง
อยากนอน
เฮ็ดเลขแล้วยังออกกำลังคือ เอาพี่น้อง
ตั้งเขาดอกง่อมง่อมอยู่ผู้เดียว
เอาพี่น้อง เอฟ ซี เว้าหยอกกันนะครับทางช่องนะครับเพราะว่านั่งทางไหล เย็นติด
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องหวยข้าวเนี่ย
สองสองร้อย
ลาวพัฒนา
สองร้อยขาดอีกสามสามสิบเส้นก็ได้ร้อย ได้อยู่ดอกเดือนหน้าก็จะได้เงินเดือนแล้วก่อน
โอ้ตัวหนังสืองามเนาะ
เดือนเมษาก็ได้เงินเดือน อีกสามสิบเส้นก็ได้ร้อย
เอาเบิ่งแนวทางกันครับพี่น้องของบ่าวแหลมพารวย
ออกหลังแล้วไปมันเนาะ
อันโบราณเพิ่นว่าอั่นขี้ไส้ตบหูบ่แดงว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้อง
แล้วของมาลงหลายหลาย มันนะ เออสวยดาวที่สามสิบ
อ้าว
ของก็จะ
ครับบนล่างวิ่งรูด
ขีดเส้นใต้มึงนั่นเลย
ครับ
เพราะว่าบ้านนี้หมอนหลายหลาย
อืม
นี่แหละ ไปเอามาตะบันน้องเลียได้พัดลมแม่นลอยหนึ่ง เขาไปซอยดาวมามึง มือ อยู่บ้านน้องเลียเขาว่า ก็จะขี่รถผ่านเลยก็ถือว่า อ่า
ครับพี่น้องสำหรับมือนี้กันเนาะครับเนาะครับแนวทางครับผม ครับเลขเด่นๆก็มีครับผม
ขึ้นวัดหนองเลียเลย บ่ได้เบิ่งบ่ได้ออกมาบ่ได้
สิฟันให้พี่น้องเลยตัวเดียวครับพี่น้องนะขออนุญาตขีดเส้นใต้ก่อนเนาะครับเนาะ
ผ่าน
เอาพี่น้อง เอฟ ซี รอเบิ่งเลขฟันของบ่าวแหลมนะครับ
เออ
เลขวิ่งนี่ตัวเดียวครับผมให้ตัวเดียวตลอดเลย
รอบ ครับ
หาเมียลง ได้ได้
รอบนี้บ่าวแหลมคือสิมั่นใจครับเนาะ
ครับมั่นใจครับผม
เอาให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา ครับถ้ารอบใดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี
ยายนี่
เลขบ่าวแหลมถ้าได้เข้าเข้ายาวเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอารอบเบิ่งรอบใหม่นะครับวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคม
บ่อัน อันนี้สามพันร้อยถามไปแล้วถามกูแล้ว สามพันร้อยก็จะได้บัตรละทราบของของหลายหลาย ที่บ้านไปมา เรียกว่าได้พัดลมตัวหนึง หนึ่งร้อยหนึ่งได้พัดลมก็เปิดตลาดซะ
อ่ะเบิ่งมานำกันเนาะพี่น้องเนาะ
กับกับกับกระเป๋า กระเป๋ากระสอบปุ๋ยเลย
โอ้ศูนย์อีกที่บัด
ครับ
เลขศูนย์มันคืองามแต่บัน
ฟันศูนย์ตัวเดียวครับพี่น้อง
กระเป๋ากระสอบปุ๋ย
ครับ
มันบ้านเฮาขายไปละเก้า
บ่าวแหลมฟันศูนย์ตัวเดียว
ครับผม
เอาสุดยอดมาชนกันแล้วนะครับพี่น้องเอฟ
เฮาใส่น้ำใส่ในก็จะเบ็ดเลย
ซี โดนใจเสี้ยนนาดีแล้ว
ฟันตัวนี้นี่ยังสิโดนใจครับครับ
เลขสุดจับคูณบ่
แม่นครับตัวฟันเลยนี่
สองหน่วยเงินร้อยหนึ่งกับ
ศูนย์เก้าเอาพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี จัดหนักจัดเต็ม ศูนย์เก้าเน้นๆลาวพัฒนาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยให้แตกยกช่องรถใครเนาะ รอบนี้บ่าวแหลม
ยังวะ พี่น้อง เอฟ ซี ได้เฮ่นะ
คันบ่ได้หมอนถ้าปฏิบัติผู้ผู้บอกเด็กเป็นอยู่ ก็จะมันไม่แจกมาเที่ย ไม่ได้คิดตัวว่าตรงนี้
ขออนุญาต ลงสีนะครับเนาะ เพื่อความชัดเจน มีไผตาบอดสีก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง
เจ้าลืมอยู่บ่จัก
สิบ่ได้ลงสีให้
เอาชัดเจน บ่าวแหลมชัดเจน
ร้านก็เติมได้เลย
ครับเบิ่งตัวร่องตัวกันครับพี่น้อง
หมดมือนี้ก็เข้าตัวร่องนะพี่น้องเด้อ
หนึ่งเจ็ด
ว่าเรา
เจ็ดสาม
ส่งเนี่ย เราส่งเนี่ยว่าแต่พวกจากร้านเลย
สามศูนย์
โอ
หนึ่งหนึ่งครับผม
้ สิบเอ็ดก็มาอีก
ครับ วันนี้ระมัดระวังเลขตัวเก่าเด้อพี่น้องสิบเอ็ดกับศูนย์เก้านี่แหละครับผม
อืม
ระมัดระวัง
จะมาตัวเก่าที่
ครับ ส่วนกันมาทั้งบนทั้งล่าง ก็อย่าให้พลาดกัน
โอ้แห้งเลยกองสลากลาวสิได้ยิน
รู้แล้วล่ะเดี๋ยวน้ำไร ยากอยู่เนาะ
ครับเอา
แสดงแสดงว่าเขาเจ้าบ่ลืม
ฝากเลขสามตัวกันครับพี่น้อง
เดี๋ยวค่อยเบิ่งกลับทางนะพี่น้องเด้อเบิ่งทางปีนไว้ก่อนเฮา
หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า
อ๋อโดนใจแล้ว
ว่างหันลงล่างงวดนี้มาขึ้นบนบนอ สาม ศูนย์ เก้า เอาเดี๋ยวขออนุญาต คำนวณเลขสี่ตัวพี่น้องกันนะ
ปิดไว้แล้ว ตัว
ศูนย์ เก้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง
บอกให้จบเลย
ท่านขออนุญาตสรุปก่อนเด้อ
โอ้ยบ่
ครับ
ร้อยมา อันนี้ร่มธรรมดาเอาธรรมดา
ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่เนาะครับเนาะ ครับอ่ะมาแคปหน้าจอกันครับพี่น้อง
ครับพี่น้อง เอฟ ซี แคปแคปหน้าจอไว้ครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาบ่าวแหลมนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูดฟันศูนย์ตัวเดียวพี่น้อง เอฟ ซี ตัวเน้นตัวจับคู่นะครับบ่าวแหลมเน้นๆให้ก็คือศูนย์เก้าครับ ส่วนตัวร่องนะครับ หนึ่งเจ็ด เจ็ดสาม สามศูนย์ แล้วก็หนึ่งหนึ่งนะครับ เลขสามตัวนะครับบ่าวแหลมว่างให้สาม สามชุดนะครับ หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งศูนย์เก้า สามศูนย์เก้า เอามีเลขสี่ตัวพร้อมครับพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งศูนย์สองสอง สองสามสี่สี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเสียเจ้าของตัวเลขแนวทาง
ครับผม
เอาบ่าวแหลมขอบคุณขอบคุณครับคือเป็นนางอยู่ไกลแท้
ครับพี่น้องเอฟ
เอา
ซี โชคหมานกันครับผม
ครับ สวัสดีครับบ่าวแหลมครับเอาพี่น้องเฮา แคปไว้อีกรอบนึงนะครับ